ครั้งแรกที่ได้ทราบว่า ทูลกระหม่อม จะเสด็จมาทรงศึกษาในจุฬาเนี่ยนะคะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ได้เสด็จมาพร้อมกับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและสมเด็จ เจ้าฟ้าหญิงสิรินธรและสมเด็จเจ้าฟ้าหญิงจุฬาภรณ์ มาทรงดนตรีให้ชาวจุฬาฟังเมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงดนตรีได้ ระยะหนึ่งนะสมเด็จพระนางเจ้าตรัสความว่า สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าหญิงสิรินธร จะเสด็จมาทรงศึกษาต่อที่จุฬา จำได้ว่า ในวันนั้นนะคะได้ยินเสียง ชโยโหร้องดังลั่นหอประชุมใหญ่ พร้อมกับเสียงปรบมือดัง วันนั้นเป็นวันที่ชาวจุฬา มีความรู้สึก ดีใจมากแล้วก็ปลาบปลื้มที่ว่า ทรงเลือกตัดสินพระทัยที่จะมาทรงศึกษาต่อที่จุฬาค่ะ ในเรื่องของกิจกรรมการรับน้องใหม่นะคะ ก่อนวันรับน้องใหม่เนี่ย ทาง กรรมการสโมสรคือนายกสจม.เนี่ยคือคุณประสานไตรรัตน์วรกุลนะคะแล้วก็คุณบวรยศินทรซึ่งเป็นประธานเชียร์รวมทั้งดิฉันด้วย ได้ขอกราบบังคมทูลขอพระอนุญาตเข้าเฝ้าเพื่อทูลถามแนวทางการ ที่จะทรงร่วมในกิจกรรมวันรับน้องใหม่ ซึ่ง วันนั้นเนี่ยเรารู้สึกว่าได้รับพระมหากรุณาธิคุณอย่าง มากมายเลยทีเดียวเพราะว่า ทรงเล่าว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานแนวทางในการเข้าร่วมกิจกรรมวันรับน้องใหม่ของจุฬาว่า ให้เป็นไปตามปกติ
เมื่อต้นปี จามจุรีงามล้น เครื่องหมายของสิ่งมงคล ทุกคน เริ่มต้นสนใจ เริ่มเวลา รับชาวจุฬา น้องใหม่ เบิกบานสำราญฤทัย น้องเรา มาใหม่หลายคน
และพระองค์ท่านก็ทรงเข้าร่วมกิจกรรม วันรับน้องใหม่ทรงคล้องพวงมาลัยจามจุรีเหมือน นิสิตน้องใหม่ ทุกคนนะคะแล้วก็ทรง ผ่านซุ้มต่างๆคือ เสด็จไปพร้อมกับนิสิตพระสหายร่วมคณะจนมาถึงคณะสถาปัตย์ซึ่งก็ได้ทรงแสดงพระปรีชาสามารถท่านทรงร้องลิเกออกมา ให้รุ่นพี่ฟัง เมื่อฉันอยู่ในวัง ฉันได้ยินเสียงสังเสียงแตร เมื่อฉันออกมาอยู่นอกวัง ฉันก็ไม่ได้ยินเสียงสังเสียงแตรแล้วก็รุ่นพี่คณะสถาปัตย์ทั้งนิสิตชายนิสิตหญิงก็ร้องรับลิเกท่อนนี้ด้วยเสียงปี่เสียงแตรทั้งด้วยปากนะคะ โอ้เป็นที่แบบ ปลาบปลื้มร้องชโยโหร้องกัน เป็นที่ประทับใจมาก
ในขณะนั้นดิฉันได้ทำหน้าที่เป็นหัวหน้านิสิตหญิงคณะอักษรศาสตร์ มีอยู่คราวหนึ่ง ซึ่งพระองค์ท่านประทานให้เข้าเฝ้าเพียงลำพังคนเดียว ท่านก็รับสั่งถาม ถึงเรื่องราวในคณะ ทรงเล่าว่า ด้วยพระกรณียกิจที่ต้องตามเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถบ่อยครั้ง ทรงเล่าว่าทรงต้องใช้วิธี ศึกษาทางไกล โดยการศึกษาด้วยพระองค์เอง ทรงให้เจ้าหน้าที่จากในวังมาอัดเทป คำบรรยายของอาจารย์ผู้สอนและส่งไปถวาย ซึ่งพระองค์ท่านเนี่ยจะทรงฟังเทปในขณะที่ในเวลาที่ทรงว่างหลังจากพระกรณียกิจที่ตามเสด็จ ซึ่งอันนี้ค่ะเป็นที่มาของคำที่พวกเราอาจจะเคยได้ยินคุ้นหู พระองค์ท่านทรงเรียกอาจารย์ที่บรรยายอยู่ในเทปว่าเทปปาจารย์ อันนี้ก็แสดงถึงพระอัจฉริยภาพของพระองค์ที่ต้องทรงทำงานหนักมากกว่า นิสิตโดยทั่วไป ไม่ทรงสามารถเข้าเรียนแต่ได้ฟังจากเทป ไม่ทรงเห็น ตัวอย่างที่อาจารย์เขียน หรือบรรยายหรือหนังสือที่อาจารย์ยกตัวอย่างอะไรพวกนี้ พระองค์ท่านจะไม่ทรงเห็น แต่ด้วยพระวิริยะอุตสาหะเมื่อเสด็จกลับมาแล้วเนี่ยกลับมาถึงกรุงเทพ ท่านก็จะเสด็จไปพบอาจารย์ นะคะแต่ระหว่างที่ ตามเสด็จอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยงานใดที่เป็น รายงานก็ดีการบ้านก็ดี พระองค์ท่านจะ ทรงทำแล้วก็ส่ง มาให้อาจารย์ตามเวลาคือ ให้ดีที่สุดเสมอ
เพลงเมื่อกี้ชื่อเพลงอนูสองชั้นนะคะ ซึ่ง กรมสมเด็จพระเทพรัตน์ได้ทรง พระราชนิพนธ์เนื้อร้องใหม่นะคะสำหรับทางด้านสองชั้นสามชั้นเนี่ยเป็นเนื้อเพลงโบราณ แต่สองชั้นและชั้นเดียวเนี่ยเป็นของพระองค์ท่านนะคะ เป็นเกี่ยวกับเรื่องสาวๆเด็กๆสมัยใหม่ ซึ่ง เล่าเรียนศึกษา นะคะ ปี 2516 ท่านก็สมัครเข้ามาเป็นสมาชิกชมรมดนตรีไทยสจม.นะคะ แล้วท่านก็เสด็จมาทรงซ้อมเข้ามาแบบนิสิตคนหนึ่ง คือนั่งกับพื้นกับพวกเรา ก็มีการซ้อมของพระองค์ท่านก็จะต่อมาจากข้างนอก แล้วก็ลงมาเข้าร่วมซ้อมกับพวกเรา ซ้อมๆกันวันนั้นเราซ้อมเตรียมงานวันทรงดนตรี ซึ่งก็มีพี่คนหนึ่งพี่แหม่มก็กราบบังคมทูลว่า ปีนี้ชาวชมรมโชคดีจังเลยเป็นปีแรกที่พวกเราชาวชมรมจะได้ขึ้นเวทีที่วันทรงดนตรี ท่านก็บอกไม่ใช่มั้ง มีชาวชมรม มาหลายปีแล้วนะ พวกเราก็งงๆอยู่ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าท่านถือว่าท่านเป็นชาวชมรมคนหนึ่ง แต่ท่านตามเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาวันทรงดนตรีตลอดค่ะ ทุกปี เพราะฉะนั้นไม่ใช่ปีแรกค่ะ ท่านก็จะมีอารมณ์ขันอย่างนี้ค่ะ ท่านก็ยังมีความจำเรียกว่าล้ำเลิศนะคะ อย่างเช่น ครั้งหนึ่ง พวกเราที่ท่าน เสวยพระกยาหารอยู่ เราก็นั่งเล่นดนตรีไปนะคะ แล้ววันนั้นเนี่ยจำได้ว่าเราเล่นเพลงแขกเชิญเจ้า นะคะ พอเพลงจบท่านเสวยเสร็จพอดี ท่านก็ลุกมาที่วงเลยบอกว่าเจ้ามาแล้วจะให้ทำอะไร <laughs> พวกเราก็ต้องหาเครื่องดนตรี ทูลเชิญประทับ แล้วก็ส่งดนตรีต่อกับพวกเราอีกเป็นชั่วโมงค่ะ
หนังสือสภานี่เป็นหนังสือรวมบทความทางวิชาการ ของ นิสิต ภาควิชาประวัติศาสตร์ แล้วก็รวมถึงปริญญาโทด้วย พระองค์ท่านก็จะทรงรวบรวม เพื่อนพระสหายแล้วก็พี่ที่ เป็นปริญญาโทนะคะแล้วก็มาคุยกันแล้วก็ มีพระราชทานคำนำนะคะทั้งเล่ม1เล่ม2ซึ่งแสดงถึงความเป็นนักประวัติศาสตร์ของพระองค์อย่างชัดเจนมาก ที่ฉันคิดว่าท่านก็คงทรงตระหนักถึงปัญหาของบ้านเมือง ช่วงน้ำมันแพง ก็มีความตระหนักถึงเรื่องน้ำมันแพงเรื่องการประหยัดพวกนี้นะครับ แล้วก็มีเวลาเสด็จพระดำเนินเนี่ยพวกพี่ๆเขาก็จะไปรอรับเสด็จกัน ตัวดิฉันเองก็ ไปเฝ้ารับเสด็จ บ่อยครั้งมากแล้วก็พยายามหาเรื่องที่จะไปกราบทูลท่านเพื่อท่านจะได้ทรงหยุดแล้วก็ได้เราจะได้เฝ้าท่านนานๆนะคะ ก็มีอยู่วันหนึ่งก็ กราบทูลท่านว่า ช่วงนี้น้ำมันแพง แล้วก็ รถพระที่นั่ง ก็ ใช้น้ำมันค่อนข้างเยอะ ก็ทูลไปแค่นี้แหละค่ะท่านก็ทรงรับฟังแล้วก็ไม่ได้ตรัสอะไรนะคะ แต่ว่าหลังจากนั้น เราก็จะไม่เห็น รถพระที่นั่งคันยาวอีกเลย เห็นแต่เป็นรถพระที่นั่งเป็นรถตู้คันเล็กสีขาว ประหยัดน้ำมัน การที่พระองค์ท่านทรงปฏิบัติภารกิจอะไรก็ตามเนี่ยทรงทำเต็มพระราชหฤทัยของท่านเลยแล้วก็ทำเต็มที่อย่างเช่นตอน ทรงเรียนหนังสืออยู่เนี่ยคือเป็นหนังสืออักษรศาสตร์พิจารณ์แล้วก็เขาพิมพ์ ตัวอักษรตกไปนิดนึงในภาษาฝรั่งเศสเขาเรียกอักซองนะฮะเป็นตัวบังคับเสียง ท่านก็ทรงนั่งเติมเองเลยเอาหนังสือที่พิมพ์ออกมาแล้วเนี่ยเติมเติม แล้วก็มีเพื่อนๆมานั่งช่วยกัน คำที่จะกล่าว จากหัวใจถึงพระองค์ท่านก็คือ พระองค์ทรงเป็น ตัวอย่างของนิสิตจุฬาลงกรณ์ มหาวิทยาลัย ที่มีค่าอย่างยิ่ง เมื่อมองดูพระองค์แล้ว เราก็มีกำลังใจ แล้วก็เราก็กล้าจะทำสิ่งที่ดีงาม เป็นการสนองพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน อย่างต่อเนื่องค่ะ
อัญเชิญเพชรงามให้ความสดใส สาดส่องหัวใจพ้องชาวจุฬา เป็นแรงให้เราก้าวไปข้างหน้า รับใช้ประชา แห่งดินแดนไทย